เส้นทางสายนี้ มุ่งตรงชี้สู่นิพพาน พ่อช่วยประสานวิญญาณของลูกทุกคน แม้ว่าแสนจะเหนื่อย จะเมื่อยล้าไม่บ่น พวกเราจะทน จะเดินก้าวตามพ่อไป เปรียบคุณพ่อนั้น ยิ่งกว่ามหานาที ดังดวงสุรี ที่มีแสงธรรมอำไพ หากไม่พบพ่อท่าน จิตลูกนั้นคงมาลาย จมในอบาย อยู่ในนรกใช้กรรม กราบพ่อแทบเท้า ที่ท่านช่วยเราทุกคน ลูกจะอดทน ฝึกฝนเมื่อพ่อชี้นำ ให้สมกับที่พ่อเหนื่อย สมกับที่พ่อให้ทำ ละทางสร้างกรรม สู้ทำด้วยใจสู้ทน กราบสุดบูชา ศรัทธารึกถึงวิญญาณ อาราธนาพ่อท่าน อยู่เพื่อลูกๆทุกคน ลูกจะสามัคคี และพร้อมยอมพลีชีพตน จนเกิดมรรคผล ทำตนให้ถึงนิพพาน
น้อมกราบพ่อครู ด้วยความเคารพศรัทธาค่ะ เนื่องในโอกาสงานอโศกรำลึก ลูกขอตั้งใจ ปฏิบัติบูชาพ่อครู ด้วยการที่จะลดละกิเลส และพัฒนาฝึกฝนตัวเองให้เพิ่มขึ้นค่ะ กราบนมัสการค่ะ
วันเกิดพ่อเนี่ย กะว่าจะลดละ ที่เรื่องเราติดเรายึดนะคะ
ตั้งจิตอะตั้งใจว่าเออเราจะ เอาความใส่ใจเอาเรื่องการเกษตรเนี่ย มาเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราได้ พัฒนาขึ้นได้เห็นความสำคัญ
ดวงสุรี
วันอโศกรำลึกของพ่อท่านนี่ว่าจะจะล้างล้างตัวที่ ไม่ชอบอะค่ะไม่ชอบไม่ชอบบางทีก็ไม่ชอบจริตคนนั้นคนนี้อะค่ะจริตอะ
ดิฉันบุญชอบนะคะ ปีนี้ก็ตั้งใจจะ บำเพ็ญเพียร ตามคำที่พ่อสอนนะให้ ให้ทำเกษตร ให้ลดละกิเลส แต่ละตัวแต่ละตัวของตัวเองเนี่ย
ให้สมกับที่พ่อเหนื่อยสมกับที่พ่อให้
ลูกก็จะขอตั้งศีล ตั้งศีลในการ ลดละกิเลสเพื่อนเพื่อถวายให้พ่อ คิดไม่ดีอะไรกับใครก็จะพยายามปรับตัวให้คิดดี
ลึกถึงวิญญาณ อาราธนาพ่อท่าน อยู่เพื่อลูก
ลูกก็ตั้งจิตนะคะตั้งจิตอธิษฐานก็คือจะลดนะคะจะลดตัวอัตตามนะนะคะของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่ยอมหัดยอมนะคะหัดยอมให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะปฏิบัติได้นะคะ
น้อมกราบพ่อท่านด้วยความเคารพและบูชายิ่งค่ะ เนื่องในวันอโศกรำลึกซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อท่านนะคะ ลูกขอตั้งใจที่จะปฏิบัติตามที่พ่อท่านได้สอนคืออปัณณกปฏิปทาสามนะคะ คือจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ลดจัด ลูกจะขอตั้งสัจจะ <laughs> ลดอาหารคือเป็นกิเลสของลูก
จะลดกามเรื่องกิน ก็ จะลดเรื่อง ติดน้ำพริก จะลดละน้ำพริก
ว่า โอ้มันเหนื่อยแล้วไม่อยากทำต้องทำ ทำได้แค่ไหนก็ทำตามแรงของเราแหละ
จะพยายามรักษาศีลให้ ให้เคร่งครัดมากขึ้น
ลูกจะสามัคคี และพร้อมยอมพลีชีพตน จนเกิดมรรคผล ทำตนให้ถึงนิพพาน